สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ การเลือกตั้งทั่วไปวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงแล้ว
ครับผม ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งตามวาระปกติ
ใช่ค่ะ มันเกิดจากการยุบสภา ซึ่งหลายคนมองตรงกันเลยว่า อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่
อาจจะถึงขั้นกำหนดทิศทางการเมืองไทยไปอีกหลายปีเลยครับ
เพราะเดิมพันครั้งนี้มันสูงมากจริง ๆ
สูงมากครับ ทั้งตัวบุคคลพรรคการเมือง แล้วก็ภาพใหญ่ของประเทศเลย
วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเรื่องนี้กันให้รอบด้านที่สุดนะคะ โดยจะใช้ข้อมูลจาก สอง ส่วนหลักๆ
ครับ
ส่วนแรกเลยคือคู่มือจากกกต เพื่อให้เข้าใจกติกาให้ชัดๆ
อันนี้สำคัญมาก
และส่วนที่ สอง ก็คือบทวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองจากหลาย ๆ แหล่ง เพื่อจะมาประติดประต่อภาพกันค่ะ
เพื่อเห็นว่าใครคือผู้เล่นหลัก แล้วใครจะเป็นคนชี้ขาดผลแพ้ชนะในเกมนี้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ กติกาพื้นฐานแต่สำคัญที่สุด กติกาต้องรู้คู่มือสู่การเลือกตั้ง หกสิบเก้า
ครับ
เริ่มจากวันเวลาก่อนเลยค่ะ วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่คือเรื่องบัตรเลือกตั้ง เรายังใช้บัตรสองใบเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมเลยครับ เข้าไปในคูหาเราจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ
ค่ะ
ใบแรกตามตัวอย่างที่กกตให้มา จะเป็นสีม่วงนะครับ ใบนี้ใช้สำหรับเลือก
สสแบบแบ่งเขต
ใช่ครับ หรือก็คือเลือกตัวบุคคลที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในพื้นที่ของเรานั่นเอง
มีทั้งหมด สี่ร้อย เขต สี่ร้อย คน ทั่วประเทศ
ถูกต้องครับ
แล้วบัตรใบที่สองล่ะคะ
ใบที่สองจะเป็นสีเขียวครับ ใบนี้เอาไว้เลือกพรรคการเมือง
อ๋อ
ซึ่งคะแนนจากส่วนนี้แหละครับ ที่จะถูกนำไปคำนวณเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ หรือ Party List อีก หนึ่งร้อย คน
ที่น่าสนใจคือเห็นว่าในบัตรมีช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือ vote no ด้วย
มีครับ ทั้งสองใบเลย เป็นอีกหนึ่งวิธีในการแสดงเจตจำนงของเรา
ก็คือเป็นการส่งสัญญาณว่าตัวเลือกที่มีอยู่ตอนนี้ อาจจะยังไม่ถูกใจเรานะ
ใช่ครับ เป็นการไปใช้สิทธิ์ แต่แสดงออกว่าเราไม่เห็นด้วยกับตัวเลือกที่มีอยู่
ในทางปฏิบัติล่ะคะ การเตรียมตัวก่อนไปใช้สิทธิ์ มีอะไรที่ต้องรู้เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ควรตรวจสอบสิทธิเลือกตั้งของตัวเองก่อน
เช็คได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
กกตเขาจะเปิดให้เช็คได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม หกเก้า เป็นต้นไปครับ ผ่านเว็บไซต์ หรือแอป Smart Vote ก็ได้ สะดวกมาก
แล้วหลักฐานที่ต้องใช้ในวันจริงล่ะคะ
หลักๆก็คือบัตรประชาชนครับ แต่มีเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้
อะไรคะ
คือแม้บัตรประชาชนจะหมดอายุ ก็ยังใช้ได้นะครับ
โอ้จริงเหรอคะ อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีของหลายคนเลย
ใช่ครับ หรือถ้าไม่มีจริง ๆ ก็ใช้บัตรอื่นที่ราชการออกให้ มีรูปถ่ายกับเลข สิบสาม หลักก็ได้ เช่นใบขับขี่หรือพาสปอร์ต
แต่ที่ไฮไลท์สุดๆเลยของยุคนี้
ใช่เลย คือเราสามารถใช้ภาพอิเล็กทรอนิกส์จากแอปของรัฐอย่าง Thai ไอ ดี ได้ด้วย
แค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ไปเลือกตั้งได้เลย
ถูกต้องครับ
นั้นไม่สะดวกจริงๆเหรอคะ มีทางออกไหม
มีครับ ก็คือการลงคะแนนล่วงหน้า
อ๋อ
ซึ่งต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ก่อนนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ธันวา หกแปด ถึง ห้า มกราคม หกเก้า แล้วก็ไปลงคะแนนกันวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับ
โอเคค่ะ มีทางเลือกให้ครบเลย แต่ก็จะมีคำถามสำคัญที่ตามมาว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งเลย โดยไม่ได้แจ้งเหตุอะไรไว้ จะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่า อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องย้ำกันเลยนะครับ คือมันมีผลกระทบมากกว่าแค่การสละสิทธิ์
ยังไงคะ
คือเราจะถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองบางอย่างเป็นเวลา สอง ปีเต็มๆครับ
คำว่าจำกัดสิทธินี่มันครอบคลุมถึงอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ คือจะไม่สามารถยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งได้
ค่ะ
ไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส สว หรือนักการเมืองท้องถิ่นได้
อืม
หรือแม้กระทั่งสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้
แปลว่าโทษไม่ใช่การปรับเงิน แต่เป็นการตัดโอกาสทางการเมืองของเราไปเลยสองปี
ถูกต้องครับสำหรับคนที่มีความตั้งใจจะทำงานการเมืองในอนาคตนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่เลย
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้าใจกติกาของเกมกันแล้ว
ครับผม
แต่เกมจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีผู้เล่น ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเบื้องหลังกติกาเหล่านี้ ใครคือผู้เล่นหลักในสนาม และเดิมพันของพวกเขาคืออะไร
เรากำลังจะเข้าสู่เกมแห่งอำนาจของจริงแล้วครับ
จากบทวิเคราะห์หลายแหล่งที่ได้ดูมา ภาพใหญ่ของการแข่งขันครั้งนี้ ดูเหมือนจะเป็นการสู้กันของสองขั้วอำนาจหลักๆ เลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ เป็นการต่อสู้ระหว่างเครือข่ายอำนาจเก่า หรือขั้วอนุรักษ์นิยม
กับขั้วเสรีนิยม
ใช่ครับ ถ้าจะให้จำแนกผู้เล่นหลักๆ ตอนนี้ ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูล
โดยมีพรรคพันธมิตรอย่างพรรคกล้าธรรมแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์
ครับ เป็นตัวเสริมทัพ
ส่วนอีกฝั่งหรือขั้วเสรีนิยม ก็มีผู้เล่นหลักอยู่สองพรรคใหญ่
ก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ซึ่งพรรคประชาชนก็คือพรรคที่สานต่อภารกิจมาจากอดีตพรรคก้าวไกลนั่นเองครับ
ๆ พอเห็นตัวผู้เล่นแบบนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ
เคยจะจับมือกับใคร
ใช่ค่ะ หลังเลือกตั้งแล้วหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไง บทวิเคราะห์ที่เรามีอยู่เสนอสูตรจัดตั้งรัฐบาลไว้กี่แนวทางคะ
หลักๆ แล้วมองกันอยู่ สาม สูตรครับ
ค่ะ
สูตรแรกที่ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สุดก็คือการจับมือกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยครับ
สูตรนี้บางคนอาจจะฟังแล้วแปลกๆนะคะ เพราะในอดีตก็ดูเหมือนจะอยู่คนละฝั่งกัน
ฮะ
อะไรคือเหตุผลที่นักวิเคราะห์มองว่าสูตรนี้เป็นไปได้มากที่สุดค่ะ
มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า
การเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมได้ครับ
อืม
คือในมุมของเครือข่ายอำนาจเก่าเนี่ยพรรคเพื่อไทยแม้จะแข็งแกร่ง แต่ก็ถูกมองว่าเป็น partner ที่จัดการได้
จัดการได้
ใช่ครับ คือสามารถผลักดันนโยบายเศรษฐกิจที่ประชาชนอยากได้ ขณะที่ภูมิใจไทยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ค้ำประกันให้เครือข่ายอนุรักษ์นิยม
เพื่อให้แน่ใจว่าโครงสร้างอำนาจหลักๆ จะไม่ถูกแตะต้อง
ถูกต้องครับ มันคือการจับมือกันเพื่อกันพรรคที่คาดเดายากกว่าอย่างพรรคประชาชนออกไปจากสมการอำนาจ
เป็นเหมือนดีลการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ในมุมของตัวเอง เพื่อรักษาสมดุลที่ต้องการ น่าสนใจมากค่ะ แล้วสูตรที่สองล่ะคะ
สูตรที่ สอง คือภูมิใจไทยจับมือกับพรรคประชาชน ซึ่งสูตรนี้ถูกมองว่าเป็นไปได้น้อยมาก
เพราะอะไรคะ
เพราะแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ และที่สำคัญคือ ความไม่ไว้วางใจที่เครือข่ายอนุรักษ์นิยมมีต่อพรรคประชาชน
เข้าใจค่ะ มาถึงสูตรสุดท้าย สูตรในฝันของฝั่งเสรีนิยม
ก็คือพรรคประชาชนจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อตั้งรัฐบาล
แต่สูตรนี้ก็มีความท้าทายใหญ่หลวงซ่อนอยู่
ใช่ครับ นั่นก็คือสถานะของคุณทักษิณชินวัตร โดยเฉพาะคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ยังไม่สิ้นสุด
อ๋อ
คือแม้ศาลชั้นต้นจะยกฟ้องไปแล้ว แต่กระบวนการมันยังไม่จบ ปัจจัยนี้อาจจะกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้เพื่อไทยต้องคิดหนัก ว่าจะกล้าเดิมพันแตกหักกับเครือข่ายอำนาจเก่าหรือไม่
เรียกได้ว่า แต่ละสูตรมีราคาที่ต้องจ่ายต่างกันไปหมดเลย แล้วความซับซ้อนมันยังไม่หมดแค่นั้น ใช่ไหมคะ เพราะในวันเดียวกันเราไม่ได้แค่เลือกสสอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ ในวันเลือกตั้ง แปด กุมภาจะมีการทำประชามติพ่วงไปด้วย
เรื่องอะไรคะ
ในคำถามที่ว่า ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
โห
ซึ่งผลของประชามติตรงนี้แหละครับ จะเป็นตัวชี้ขาดอนาคตของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เลย ว่าจะได้ไปต่อ หรือจะถูกรื้อเพื่อร่างใหม่ทั้งฉบับ
แปลว่าวันนั้นเราไม่ได้แค่เลือกรัฐบาล แต่เรากำลังเลือกอนาคตของกติกาประเทศไปพร้อมกันเลย เดิมพันมันซ้อนกันหลายชั้นจริงๆ
ครับผม
ทีนี้กลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ สุดท้ายมันก็ต้องมาตัดสินกันในสนามรบจริง สมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดที่คะแนนแค่ไม่กี่เสียงก็เปลี่ยนผลได้ มันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ข้อมูลจากการเลือกตั้งครั้งก่อนชี้ให้เห็นสนามรบที่น่าจับตาเป็นพิเศษหลายแห่งเลยครับ เป็นเขตที่ผลคะแนนแพ้ชนะกันแบบ หายใจรดต้นคอจริง
ขอยกตัวอย่างที่ชัดๆ ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ เขตแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือชลบุรีเขต สิบ หรือพื้นที่อำเภอสัตหีบ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วผู้ชนะจากพรรคพลังประชารัฐ ชนะผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยด้วยคะแนนห่างกันแค่ หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ คะแนน
ร้อยแปดสิบสี่ คะแนน นี่มันน้อยกว่าจำนวนคนในคอนโดใหญ่ ๆ ตึกเดียวอีกนะคะ
ใช่ครับ
มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า ในเขตแบบนี้คำว่าทุกเสียงมีความหมาย ไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ แต่มันคือเรื่องจริง
เป็นความจริงทางคณิตศาสตร์เลยครับ และที่ซับซ้อนไปกว่านั้น คือในการเลือกตั้งครั้งนี้
มีอะไรอีกคะ
ทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ครั้งก่อน ต่างก็ย้ายพรรคทั้งคู่
อ้าว
แชมป์เก่าย้ายไปพรรคกล้าธรรม ส่วนผู้ท้าชิงก็ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทย มันเลยกลายเป็นศึกชิงฐานเสียงครั้งใหม่ที่คาดเดายากมาก
กลายเป็นต้องแก้สมการกันใหม่หมดเลย อีกสักตัวอย่างได้ไหมคะ
อีกเขตที่น่าสนใจมากคือเชียงใหม่เขต ห้า ครับ
เชียงใหม่
ครั้งที่แล้วพรรคเพื่อไทยเฉือนชนะพรรคก้าวไกลไปแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน แต่ครั้งนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปอีก
ยังไงคะ
พรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครหน้าใหม่ลงสู้ เพราะคนเดิมขยับไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ ส่วนคู่แข่งคนเดิมจากก้าวไกล ตอนนี้ลงสมัครในนามพรรคประชาชน
โอ้โห นี่ก็เป็นการวัดพลังกันจะๆเลย ระหว่างกระแสพรรคที่มาแรง กับฐานเสียงเดิมของตัวบุคคล
ใช่ครับ และอีกหนึ่งศึกรีแมตช์ที่ต้องจับตาก็คือ บุรีรัมย์เขต เจ็ด
บุรีรัมย์นี่ฐานที่มั่นสำคัญเลย
เป็นการสู้กันโดยตรงระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย ที่ครั้งก่อนก็เฉือนกันไปแค่ สองร้อยสิบห้า คะแนน ครั้งนี้จึงเป็นการพิสูจน์ว่าเพื่อไทยจะเจาะฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิใจไทยได้หรือไม่
แค่ฟังตัวอย่างก็รู้สึกได้ถึงความเข้มข้นแล้วค่ะ และความสูสีในเขตเลือกตั้งเหล่านี้มันก็โยงไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดว่า
ครับ
แล้วเสียงของใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ตัดสินในสนามแข่งที่ต้องนับกันทุกคะแนนแบบนี้
คำตอบมันซ่อนอยู่ในโครงสร้างประชากรผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสาม ล้านคนครับ พอเราลองแบ่งตามเจเนอเรชันจะเห็นภาพที่น่าสนใจมาก
ถ้าเราเปรียบผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมดเป็นบริษัทใหญ่ ๆ แต่ละเจเนอเรชันก็คงเหมือนแผนกต่างๆ ที่มีความต้องการไม่เหมือนกันเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ถ้ามองแบบนั้นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มคนวัยทำงาน หรือ Gen X และ Gen Y
ที่อายุระหว่าง ยี่สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
ใช่ครับ กลุ่มนี้คือฝ่ายบริหารและปฏิบัติการของบริษัทเลย มีจำนวนรวมกันเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด
ความกังวลหลักของพวกเขาก็คือเรื่องปากท้อง เศรษฐกิจ หนี้สิน
ถูกต้องครับ ความมั่นคงในอาชีพ อนาคตของลูก พรรคไหนให้คำตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ก็มีโอกาสชนะใจคนกลุ่มใหญ่ที่สุดไป
แล้วกลุ่มที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ อย่างคนรุ่นใหม่ล่ะคะ เปรียบได้กับแผนกไหน
กลุ่ม First Time Voters หรือ Gen Z ที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ก็เปรียบเหมือนทีมนวัตกรรมและวิสัยทัศน์ของบริษัท
เด็กฝึกงานรุ่นใหม่ไฟแรง
ประมาณนั้นเลยครับ แม้จำนวนจะไม่ได้มากที่สุด ราวๆ สามจุดสอง สามจุดสี่ ล้านคน แต่คนกลุ่มนี้มีความกังวลเรื่องคุณค่า ความเท่าเทียม สิ่งแวดล้อม และอนาคตระยะยาว
คันเสียงของพวกเขาอาจเป็นตัวแปรพลิกเกมในเขตที่คะแนนเบียดกันมากๆ
พลิกได้เลยครับ
สุดท้ายก็คือกลุ่มผู้ก่อตั้งบริษัท
ใช่ครับ กลุ่ม Baby Boomers ก็เหมือน คณะกรรมการผู้ก่อตั้ง แม้จะไม่ได้บริหารงานโดยตรงแล้ว แต่ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ มีจำนวนเกือบ สิบสอง ล้านเสียง
และเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคง เสถียรภาพ และที่สำคัญคือเป็นกลุ่มที่ออกมาใช้สิทธิอย่างสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอมากครับ
เพราะฉะนั้นความท้าทายของทุกพรรคก็คือจะต้องทำนโยบายที่ตอบโจทย์ทุกคนให้ได้
ครับ ต้องสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงที่ Boomers ต้องการ เศรษฐกิจที่ Gen X Y อยากเห็น และวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่ Gen Z เรียกร้อง
ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมากจริง ๆ
ยากมากครับ พรรคที่ทำได้ดีที่สุด คือพรรคที่มีโอกาสคว้าชัยชนะ
เอาละค่ะ วันนี้เราได้เดินทางสำรวจภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่กติกาบนบัตรเลือกตั้ง
ครับ
ขั้วอำนาจและสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นไปได้ ไปจนถึงสนามเลือกตั้งที่ต้องจับตา
และโครงสร้างของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่จะเป็นผู้ชี้ชะตาผลลัพธ์
จะเห็นได้เลยนะคะว่าผลการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาที่จะถึงนี้มันซับซ้อนมาก
ครับ มันไม่ใช่ผลลัพธ์จากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง แต่เกิดจากการถักทอระหว่างยุทธศาสตร์ของพรรค คะแนนนิยมในตัวบุคคล และความต้องการที่แตกต่างกันของคนแต่ละรุ่น
เป็นการเลือกตั้งที่น่าติดตามอย่างยิ่งค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่ยังรออยู่
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าพอเราคิดว่าเกมน่าจะจบเมื่อนับคะแนนเสร็จ มันยังมีไพ่ใบสุดท้ายที่ยังไม่ถูกเปิดรออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากผลคะแนนเลือกตั้งและโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ ยังมีอีกปัจจัยที่อาจสั่นสะเทือนการเมืองระลอกใหญ่อีกครั้งหลังเลือกตั้ง
นั่นก็คือ
ผลการพิจารณาคดีของปปช ในกรณีของ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกล ซึ่งปัจจุบันหลายคนคือแกนนำคนสำคัญของพรรคประชาชน
คำถามสุดท้ายที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ ผลของคดีนี้จะส่งผลกระทบต่อสมการอำนาจที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร
นี่คือเรื่องราวภาคต่อที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดหลังปิดหีบเลือกตั้งเลยครับ
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ